เซ็ตกล้องอะไร
มาค่ะ
ค่ะเอายังเริ่มเลยนะ
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับงานวันนี้
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเคยรู้จักกับพี่เพชรมานานมากค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสเดินให้กับ PIPATCHARA แล้วก็ไม่เคยได้ใส่ชุดเขาเต็มตัวขนาดนี้ หรือเป็นคอลเลกชันใหม่ ก็รู้สึกเป็นเกียรติดีใจมากๆ แล้วก็พยายามเดินให้เต็มที่ที่สุด สง่าที่สุด ไม่ติดตลกที่สุดค่ะ
ตะลึงกับชุดที่ออกมาไหมคะ
สุดๆค่ะคุณบี้
ในงานเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกที่คือเห็นของตัวเองอะไม่เท่าไหร่
อืม
พอเราเห็นทุกคนรวมกันอะมันมีความมันมี line story ของเขา แต่ละสีมีความหมายหมดเลยอะค่ะ หรือว่าแบบแต่ละทรงเขามีความหมาย มี story ผ่านเรื่องราวผ่านชุดของเขา แล้วชารู้สึกว่าแบบนั่นคือ detail แล้วแบบนั่นคือ signature ของแบรนด์นี้จริงๆ PIPATCHARA
แล้วเป็นไงคะได้ลองใส่วันนี้
ตกใจเล็กน้อย
สวยนะสวยไหมคะสวยสวย
จริงๆทุกคนก็พูดถูก
คลิปลุก
คลิปคลิปลุก
วันนี้เราไม่ขายตลกวันนี้เราขายสวย
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ก็จริงๆสวยได้เพราะชุดพี่เพชรจริงๆ
อัน
ค่ะ
ฝากแบรนด์
ก็ฝาก PIPATCHARA ไว้ด้วยชาเห็นเขาตั้งแต่ก้าวแรกๆเลย เพราะชารู้จักกับพี่ชอนจินาโชติมาค่ะ แล้วพี่เขาก็เล่าเรื่องราวว่าแบบแบรนด์นี้เกิดมาได้ยังไง เส้นเรื่องเป็นยังไง หรือแบบแม้แต่สิ่งเนี้ยทำมาจากอวนของชาวประมงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอามารีไซเคิลเป็นชุดอะชารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ชุด แต่ว่าเป็น storyline เป็นความใส่ใจของดีไซเนอร์ เป็นความใส่ใจของแบรนด์ที่เขาอยากเล่าเรื่องราวผ่านชุด มากกว่าแฟชั่น แต่เป็นเรื่องราวผ่านสิ่งเหล่านี้ออกมา แล้วแบบทุกชุดสวยหมดเลย แต่ละสีมีความหมาย รีไซเคิลมาจากพลาสติกที่ต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วมันไม่ได้แค่เริ่มปีสองปีอะ แต่เขาเก็บข้อมูลมาเป็นปีๆ
ทำมานานแล้ว
เพื่อดูว่า material ไหนที่ย่อยสลายยากที่สุด เขาก็เลือกที่จะมาทำสีไหนที่สามารถดูดออกมาได้อย่างเงี้ย ทุกอย่างมีเรื่องราวหมดเลย แล้วเชื่อ ชาเชื่อว่าทุกคนรู้จักแบรนด์เนี้ย เพราะว่าเรื่องราวของพี่เพชรค่ะ
อ่ามาถึงเรื่องซีรีส์
เรื่องซีรีส์ค่ะ เทสเด็กเจนแซบดูไหมคะ
อีพีสี่แล้ว
จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ดูแซ่บมาก อี พี สี่แล้ว
โอเค
รอติดตาม
ได้
อี พี ห้าเป็นไงบ้างคะกับสี่ อี พี ที่ผ่าน
ตื่นเต้นมาก เพราะว่า เอ่อ พวกเราหลายๆ พวกเราเทสทั้งหมดอะค่ะ รวมถึงทีมงานด้วย เราก็แบบอยู่กับโปรเจกต์นี้มานานมาก แล้วสิ่งที่ on air ออกไปเนี่ย เราเกลาแล้วเกลาอีกตัดแล้วตัดอีก กว่าที่จะออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นนะ มันผ่านเรื่องราวอะไรมากมาย เยอะมากๆ การตัดสินใจ การตัดต่อที่แบบต้องเปลี่ยนเส้นเรื่องบ้างบางอย่าง อุปสรรคมากมายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพอออกมาแล้วทุกคนชื่นชอบ รู้สึกแบบหายเหนื่อยแทนทีมงานทุกคน แล้วก็แบบดีใจแทนทีมเด็กๆของทุกคนเลย
เราเคยดูมาก่อนนะคะหมายถึงว่าจะดูตอนผ่านมานิดนึงก่อนที่จะฉายมาในแต่ละ อี พี
เคยดูเป็นห้วงๆค่ะ
อืม
แบบอาจจะเป็นตอนตัวเอง ตอนช่วงของตัวเอง แต่ยังไม่เคยเห็นของเพื่อนๆ เราก็เลยแบบตอนที่เรามาดูร่วมกัน หรือว่าแบบตอนที่เรามา discuss กันก็แบบ เฮ้ย เธอเล่นอันนี้เหรอ หรือแบบ เฮ้ย เราอ่านแต่ในบทอะ เราไม่เห็นภาพจริงๆ แล้วแบบเราภูมิใจในตัวเพื่อนทุกคนมากๆกว่าจะออกมาแล้วแบบ
กว่าจะออกมาเป็นแต่ละอีพอเอามารวมกันมัน
ใช่
ยิ่งกว่าที่เราดู
แล้วแบบ ทีมงานทุกคนคือเหนื่อยกันมาก แล้วแบบพอเห็นผลงานรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่เราเสียไป ใช่
ลอง spoil อี พี ห้านิดนึง
อี พี ช้าด้วย
เอ้ยเออ
อี พีห้า
ไม่ขายตลกไม่ขายตลก
นะคะ ก็จะเห็นหน้าชาเลตมากขึ้น จะเป็นในส่วนของมันจบด้วยดีเซลอะเนาะ ดีเซลกำลังทำสิ่งที่ไม่ดี อยู่ที่ว่าตอนเนี้ยทางเขาเป็นสองทางแล้ว แต่เขามีอำนาจอยู่ในมืออยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใช้อำนาจในทิศทางไหนของเขา ก็มาลุ้นกับการตัดสินใจของดีเซล แล้วก็เตรียมที่จะคอยเป็นกำลังใจให้ดีเซล คอยเตือนสติดีเซลเสมอค่ะ
เสียงเปลี่ยนมาก
บ้าค่ะ
โอเคแล้ว
อ่า ตอนนี้ไปทะเลบ่อยเหลือเกิน
เอ้ย เป็นช่วงค่ะ <laughs> แบบพอดีปกติแล้วชาจะพาน้องหมาของชาค่ะ น้องชาลี แล้วก็คุณแม่ไปทะเลกันอยู่แล้ว เป็นแบบพักเฮือกนึง เพราะว่าชาเพิ่งถ่ายเทสจบ แล้วก็ถ่ายหนังอีกเรื่องนึงจบ ก็เลยแบบไปพักผ่อน แล้วก็ได้เสื้อผ้าสวยๆจากแบรนด์ต่างๆมา ก็เลยเอ้ยเอาไปถ่ายรูปลง Instagram หน่อยค่ะ
เรียกว่าแบบชื่นชอบ
ชื่นชอบ แล้วก็เราออกกำลังกายไง เราก็หุ่นฟิตหุ่น firm แล้วก็แบบส่วนตัวมองว่าแบบเสื้อผ้าแบรนด์เขาสวยมาก และอยาก present ออกมาในรูปแบบของตัวเองมากที่สุดค่ะ
เรียกว่าเดี๋ยวจะมีออกมาอีกไหมฮะ
อ่าถ้า
จะได้ชมอีกไหมฮะ
ถ้าตอนนี้อาจจะเป็น เป็นในส่วนของแขนยาวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะไปต่างประเทศ อาจจะเป็นในส่วนนั้นก่อน ส่วนทะเลเดี๋ยวจะกลับมาค่ะ
ค่ะแล้วล่าสุดเล่น เอ็ม วี กับ PERSES
ใช่
เป็นไงบ้าง
หนุ่มๆ PERSES เม้นหยอกหยอก ก็สวยที่สุดเลยในกลุ่ม เพราะว่า
ถูกเพราะว่า
ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวอีกแล้ว
อ่า
แล้วก็เป็นบอยแบนด์กลุ่มที่สองที่ได้ร่วมงานด้วยค่ะ ก็รู้เลยว่าทุกคนมี character ที่ต่างกันมากแบบในแต่ละบอยแบนด์นะคะ แล้วแบบ PERSES ชาได้ยินมาหนาหูมากว่าเขาเต้นเก่ง แล้วชาเห็นผ่านแบบ TikTok ว่าแบบเต้นแรงมากปักกี้อ่ะ อืม แล้วพอชาเห็นกับตาชาก็ อ๋อ ใช่ เต้นแรงจริงๆ แต่ว่าแบบหนุ่มๆน่ารักมากค่ะ แล้วก็ยินดีที่ได้ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วก็ยังยินดีอีกหลายๆ เอ็ม วี เลยค่ะ
แล้วในกองใครแสบที่สุดในห้าง
PERSES เหรอคะ โหชาอาจจะให้ปักกี้ เพราะว่าชารู้จักเป็นการส่วนตัวเราอาจจะมีการจิกกัดกันเล็กน้อย
อ่าฮะ
แต่ถ้าน่ารักที่สุดอาจจะเป็นพี่จัง
ถูกเพราะเขาได้ฉายาไง
เขาได้เขาเรียบร้อยกับชามากจนชาพยายามจะเงียบกับเขา
ขวัญ
เพราะว่าเขาพูดน้อย แล้วเขาก็พูดจาสุภาพมากๆ เขาเหมือนจะพูดว่าพ่อก็อาจจะไกลไปพี่ชายคนหนึ่ง แล้วพอชาทราบอายุเขาอะ เขาอายุ ยี่สิบแปดอะ แล้วชาแบบหน้าเขาเด็กมาก แล้วแบบเขาดูเขาดูยังมากๆอย่างเงี้ย ก็แบบน่า น่ารักมากทั้งห้าคนเลยค่ะ น่ารักมาก
และคิดไงกับฉายาเขาขวัญใจเมียชาวบ้าน
ก็
เหมาะสมไหม
ผิดศีลธรรมไหมหนอ เอ่ออะไรนะคะฉายาอะไรนะคะ
ขวัญใจเมียชาวบ้าน
ขวัญใจเมียชาวบ้านแปลว่าอะไรอะคะ
ชาวบ้าน
ขวัญใจของ
คือมันมีคลิปที่เหมือนแบบว่า
เอาเป็นสเปคที่ทุกคนคิดไว้
สเปซเออ
ก็คิดว่าทุกคนคงไม่ผิดหวังแล้วก็ก็คิดอย่างนั้นจริงๆหมายถึงว่าแบบเข้าใจได้ว่าสาวๆจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะน่ารักจริงๆเขาน่ารักจริงๆ แต่ว่าก็ทำอะไรอยู่ในศีลธรรมนะทุกคนนะ ใจเย็นๆเราเก็บไว้ในใจ เราไม่ต้องพูดเพิดออกมา เก็บไว้ในใจเท่านั้นเอง
โอเคงั้นฝาก เอ็ม วี ฝากผลงาน
ได้ค่ะ จริงๆไปเล่น เอ็ม วี มาให้อีกวงหนึ่ง
อุ๊ย
แต่เนี่ยจะเป็นบอยแบนด์เก่าไปนิดนึง ไม่เราพูดคำว่าเก่าไม่ได้อาจจะเป็นบอยแบนด์แบบตำนาน
ปล่อยยัง
Tattoo Color ค่ะ
อ๋อ
ก็ไปเล่นมาชื่อ เอ็ม วี ว่านักกล้ามค่ะ ไปเล่นกับพี่เซียนหลัง เป็นคู่พระเอกนางเอกกัน เป็นสไตล์ตลกตลกก็ฝาก เอ็ม วี ไว้ด้วยนะคะ Tattoo Color นักกล้าม อันนี้ก็อีก vibe หนึ่งไม่ค่อยเด็กๆ แต่จะเป็นความเก๋า ความเซียนของพี่ๆเขาแต่น่ารักมากสนุกมากๆ ก็ฝากผลงานทั้งหมดเลย Taste เด็ก Gen แซ่บนะคะ อีก สี่ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี PERSES หยอกหยอกแล้วก็ เอ็ม วี นักกล้ามนะคะของ Tattoo Color แล้วก็จะม
ก็
ี หนัง
อ่า
ของ Netflix เร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
อีกไม่นานเกินรอเป็นหลักเดือนค่ะ ไม่นานมาก ฝากไว้ด้วย
สปอยสปอย
มีภาพหลุด spoil ไปหนึ่งรูปแล้วค่ะ เป็นพี่เต้ยจรินพร ชาเล่นกับพี่เต้ยจรินพรค่ะ
อ่า
สัมภาษณ์อยู่นี่ได้หมดเลยพี่โทษค่ะ บ๊ายบาย ชอบมากพี่คุณพี่ตัดลงมานะ สัมภาษณ์อยู่
ชอบมาก
โอเค
โอเค
ได้ค่ะฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ Instagram ชาก็อัปเดตเรื่อยๆ ฝาก Taste ด้วยจริงๆ เพราะว่าอีกสี่ตอนสุดท้าย ทุกคนคาดไม่ถึงแน่ๆ เพราะแม้แต่ตัวชาเองชาอ่านชายังแบบ แล้วจบแบบนี้เหรอคะ
อาจจะมีฉากที่เรายังไม่เคยเห็น
แล้วก็ใช่ค่ะเพราะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ก็ชาตัวตัวชายังไม่รู้ว่าจบยังไง
เออ
ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่
โอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ
ะ
อินเสิร์ตไหมคะ
อินเสิร์ต
อืม
ได้
ยิ้มได้นะ จ้า